ว่านหางจระเข้อย่างเงี้ย นะมันจัดอยู่ในตระกูลใบไม้ นะพระป่าจึงฉันว่านหางจระเข้ นะเห็นเขาถกเถียงกันอยู่ว่า นะ ตอนฉันอะไรมาฉันเคี้ยวขบเคี้ยวตอนเย็น นะอย่างโยมอ่ะอะไรนะโยมเบียร์ เขาฉัน เขากินเขากินว่านหางจระเข้น้ำว่านหางจระเข้นั่นแหละ แล้วก็กินอยู่บนรถก็เห็นเขาไปถกเถียงกัน นะคนไม่รู้ว่าจะตำหนินะที่จริงมันฉันได้ นะมันฉันได้เพราะมันเป็นใบไม้ก็เรียกว่าเป็นของที่จัดฉันนอกกาลได้คำว่านอกกาลคือนอกเวลาฉันได้ เป็นปรมัตถ์ นะฉันได้ นะ น้ำผลไม้ นะที่ไม่ใหญ่เกินเกินไปนะหากไม่รู้ว่าใหญ่แค่ไหนเอากำปั้นตัวเองเป็นเครื่องวัด นะน้ำส้มเนี่ยได้ น้ำมะนาวเนี่ยได้นะแต่จะทำให้มันถูกต้องกอง นะกองด้วยผ้าขาวถ้าจะทำให้มันถูกต้อง นะ เมื่อก่อนเขาก็ห้ามเก็บของเหล่านี้ไว้เกินหนึ่งวัน ถ้าพ้นราตรีไปต้องสละทิ้ง เพราะอะไรเพราะมันไม่มี ตู้เย็นไม่มีพาสเจอร์ไลซ์ นะมันบูดนะยิ่งน้ำผลไม้ยิ่งยิ่งบูดเร็ว นะพระจึงไม่สามารถที่จะสะสมอาหารได้ นะแต่สมัยนี้มันเป็นอะไร เป็นกล่อง เป็นกล่องเป็นพาสเจอร์ไลซ์ มีตู้เย็นนะสามารถเก็บท่านก็ให้เก็บตาม นะน้ำตาลน้ำตาลนี้เก็บได้เจ็ดวัน นี่ถ้าจะพูดถึง พระวินัย นะ เคยได้ยินเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะจากวัดป่าบ้านตาด มีพระรูปหนึ่งไปถามองค์หลวงปู่ว่า ควรปฏิบัติอย่างไรกับน้ำผลไม้เหล่านี้ท่านว่า ท่านไปถามองค์หลวงปู่หลวงตา ท่านจงพิจารณาดูเถิด นะว่าควรจะทำอย่างไร สมัยก่อนนี้มันไม่มี ตู้เย็นไม่มีเครื่องเก็บไม่มีกล่องอย่างนี้ นะแต่สมัยนี้มัน มันมีแล้วท่านจงพิจารณาดู พระรูปนั้นครูบาก็จำไม่ได้ว่าเป็นใคร ท่านก็เลยถือเอาว่าให้ถือเอาน้ำตาลเป็นหลักเนี่ยเจ็ดวัน เมื่อก่อนครูบายังไม่นั่งเขียน วันที่ใส่ นะหน้าที่เราคือต้องเรารับน้ำปานะมาเราก็ต้องเขียน เขียนวันที่อย่าง <coughs> พวกโค้ก พวกน้ำผลไม้พวกอะไรก็ตามต้องเขียนวันที่ว่ารับประเคนวันนี้ และจะหมดสิ้นหมดอายุในวันนี้ห้ามถ้าถึงอายุปุ๊บต้องสละออกให้หมด ถือว่าฉันไม่ได้แล้ว นะหลังๆมาก็เลยไม่เขียนเพราะว่ามันหมดตั้งแต่วันแรก <laughs> ที่วัดป่าบ่อน้ำพี่ยิ่งไม่จำเป็นต้องเขียนเลย นะหมด นะหลวงตาบอกจูงควายเข้ามาสามตัวก็หมดเลยเนี่ย <laughs> มันหมดเร็วไม่เลยไม่ต้องเขียนนะไม่ต้องเป็นห่วงเรื่อง ว่าอาหารนี้จะตกค้างเกินเจ็ดวันไม่มีทาง เป็นไปไม่ได้ นะหมดแน่นอน นี่พูดถึงเรื่องพระวินัย นะแต่ละที่มันก็ไม่ไม่เหมือนกันหรอก นะถ้าเอาความจริงพูดนะ อย่าง อย่างจีนอย่างเงี้ยเห็นไหม จีนทิเบต ที่เป็นศาสนาพุทธเช่นเดียวกัน นะ แต่ข้อปฏิบัติกลับต่างกัน เขาก็ว่าของเขาถูกเขาจึงปฏิบัติเช่นนั้นเราก็ว่าของเราถูกเราจึงปฏิบัติเช่นนี้ นะ เห็นไหม ลองศึกษาดูสิ นี่อะไรคือแก่นแท้ นะหลักแท้แก่นธรรมล่ะ จะมัวมา จับผิดมาทะเลาะกันแค่เรื่องสิ่งเหล่านี้ มันเป็นเรื่องของพระ ไม่ใช่เรื่องของโยม นะไม่ใช่หน้าที่โยม นะ เรื่องของพระจะอยู่เฉพาะในพระ นะ แม้แต่เรื่องอาบัติของพระเนี่ยก็อยู่เฉพาะในวงของพระ นะพระพุทธเจ้าท่านก็ตัดเลยว่าไม่ไม่ห้ามเรื่องนี้ออกไปข้างนอก นะแต่สมัยนี้ล่ะอะไรก็ไม่รู้เห็นไหม นี่หมุนโยมหมุนมาจับผิดพระ นะมันก็ดีนะถ้าถ้าจับ เขาเรียกว่า ถ้าเป็นไปเพื่อก่อไม่ได้เป็นไปเพื่อทำลาย แต่บางทีที่ว่าเป็นไปเพื่อก่อกับทำลาย นะ ดูมันดีๆนะ อย่าลืมนะว่าศาสนาคือคน ไม่ใช่วัตถุ ถ้าคนนั้นใจหมดจากศาสนาศาสนานั้นเสื่อมทันทีไม่มีอย่างอินเดียอย่างเงี้ยเห็นไหม เพราะคนเพราะใจคนไม่มีศาสนาศาสนาจึงไม่มีในอินเดีย เราคนไทยชาวไทยเราเนี่ยใจมีศาสนาศาสนาจึงมีในไทย ศาสนามันคือคน นะ ไม่ใช่วัตถุ นะ ครูบาเคยเห็นข่าวที่เขาไปยิงถล่มพระ ที่ ปากีสถานใช่ไหม สมัยนั้นโอ้โหเขาเอาปืน อาก้าปืนติดตั้งบนรถยิง อาร์ พี จี นี่ยิงใส่ตุ๊บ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  นะ สมัยนั้นทีวียังเป็นขาวดำอยู่เลยนะครูบานะ ใช้ทีวีขาวดำอยู่เลย นะก็ดูข่าว ตอนนั้นก็ยังไม่รู้เรื่องหรอก เพราะเราไม่ไม่มีศาสนาไม่อิน นะ ก็ดูดูไปนะวิพากษ์วิจารณ์ไปตาม ที่คนเขาพาวิพากษ์วิจารณ์ไปแต่พอมาถึงยุคยุคนี้ถึงเข้าใจ นะ ว่าอ๋อต่อให้มีวัตถุมีพระพุทธรูปมีอะไรก็ตามเป็นสัญลักษณ์ของศาสนาแต่หากใจคนไม่มีศาสนา ศาสนาก็ตั้งอยู่ไม่ได้พระพุทธเจ้าถึงบอกว่า ศาสนาจะเสื่อม นะ ไม่ได้เสื่อมเพราะดินฟ้าอากาศ เห็นไหม ท่านตรัสชัดเจนมากเลยนะว่าศาสนาเนี่ยจะสิ้นไปเนี่ยจะเสื่อมไปเนี่ย ไม่ได้เสื่อมเพราะดินฟ้าอากาศ ไม่ได้เสื่อมเพราะลัทธิอื่น ศาสนาอื่น ศาสนาจะเสื่อมเพราะพุทธบริษัทสี่ท่านว่า นะ ทำไมถึงจะเสื่อมเพราะพุทธบริษัทสี่รู้ไหม ก็เพราะว่า ความเขาเรียกว่า คุณธรรมความศรัทธา หัวใจอันมีศาสนาเนี่ย ได้ถูกทำลายลงในใจเรา ใจเราเสื่อมนั่นเอง ก็เพราะพุทธบริษัทสี่นี่มี มีศาสนาอยู่ในใจในเมื่อศาสนามีอยู่ในใจของพุทธบริษัทสี่มันจะเสื่อมมันก็เสื่อมจากพุทธบริษัทสี่เท่านั้น ไม่ได้เสื่อมเพราะอิสลามไม่ได้เสื่อมเพราะคริสต์ ไม่ได้เสื่อมเพราะพราหมณ์ ไม่ได้เสื่อมเพราะลัทธิอื่นเลย นะ ไม่เลย เสื่อมเพราะใจเรา ใจที่มันเสื่อมออกจากคุณงามความดีเสื่อมออกจากพระพุทธเจ้า นะเสื่อมมาจากศรัทธา นะ นั่นแหละเรียกว่าศาสนาเสื่อม ท่านหนึ่งบอกว่าเสื่อมเพราะพุทธบริษัทสี่ ชัดเจนมากเลยท่านพูด นะ หากพุทธบริษัทสี่เนี่ยพุทธบริษัทสี่เนี่ย นะยังมีศรัทธา นะ มีการศึกษามีการประพฤติปฏิบัติ นะ ศาสนานั้นจะเจริญงอกงาม ครูบาถึงบอกผู้ที่มีมรรคผลนิพพานในจิตใจ นะ ใจที่ มีความเชื่อ ในมรรคผลนิพพาน แสดงว่าใจดวงนี้ ไม่เสื่อมจากมรรคผลนิพพาน นะก็เรียกว่ามีเป้าหมาย มีเป้าหมาย หากไม่เชื่อในบาปในบุญเนี่ย ไม่เชื่อในมรรคผลนิพพานเนี่ยก็จะมาบวชทำไมจะมาประพฤติปฏิบัติทำไมถูกไหม เนี่ยคนไม่เชื่อดิมันไม่ทำหรอกต่อให้มาบวชมาอยู่วัดมาประพฤติปฏิบัติมันไม่ประพฤติปฏิบัติหรอก มากินมานอน มาอยู่ไปวันๆแค่นั้นเอง เพราะหัวใจนี้ไม่ได้มีมรรคผลนิพพานแล้ว นั่นแหละที่ว่ามันเสื่อม มันเสื่อมเพราะอย่างนี้ นะ มันไม่ได้เสื่อมเพราะอย่างอื่นเลย เห็นหรือยังว่าศาสนาคือคน ที่หลวงตาบอกศาสนาคือใจคนท่านว่า ศาสนาคือใจคน นะท่านจึงสร้างคน นะ ท่านจึงสร้างคน อย่างหากหากจะดูวัตถุ ที่หลวงตาสร้าง อย่างศาลานี้เป็นต้นแบบเป็นตัวอย่าง ท่านก็สร้างแบบ ไม่ได้ ไม่ได้วิจิตรพิสดาร นะเป็นเพียงแค่โครงเหล็ก มีหลังคา มีที่นั่งมีนั่นมีนี่ไม่ได้ประดับตกแต่งวิจิตรพิสดาร อลังการเลย นะ นี่ถ้าจะดูดูศาลานะเห็นไหม ใหญ่ ใหญ่ไหมใหญ่ ใหญ่ตามคน นะใหญ่ตามคน ขนาดใหญ่ขนาดนี้ ยังไม่พอกันนะ <laughs> ต่อครั้งแรก สร้างครั้งแรกบอกไม่ทุไม่ต่อ ต่อ เราก็เลยแซวว่าหลวงตาจะต่ออีกไหมไม่ต่อแล้ว พอแล้ว ต่ออีก หลวงตาถึงกับสร้างห้องน้ำกันไว้ นะสร้างห้องน้ำกันไว้ว่า จะไม่ต่ออีกแล้วนะทำห้องน้ำกันไว้แล้ว นะ เดี๋ยวหลวงตาก็ได้ทุบส้วมว่า <laughs> เอาไปมาท่านก็ต้องต้องทุบส้วม นะ เพราะอะไรเพราะมันเป็นไปตามเหตุ ในเมื่อคนมามากคนมาอยู่มาก ปฏิเสธไม่ได้หรอกคนนะ นะ เหมือนต้นไม้ ที่มันให้ร่มเงาต้นไม้ไม่สามารถที่จะปฏิเสธผู้ที่มาอยู่อาศัยได้ ปฏิเสธไม่ได้เลย มาเขาก็มาเองมาอาศัยร่มนั้นไปเขาก็ไปเองไปจากร่มนั้น เหมือนพวกเรานั่นแหละ พวกเราก็เหมือนกัน มาหาก็มาหาหลวงตาเอง หนีจากหลวงตาก็หนีจากเอง เห็นไหมเหมือนกับต้นไม้ถ้าเปรียบเหมือนหลวงตาเป็นเหมือนต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่ นะ พวกเรานี่เป็นเหมือนสัตว์ นะเป็น สัตว์ต่างๆที่มาอาศัยร่มนั้น นะเมื่อเราร้อนเราเห็นร่มเราก็วิ่งเข้ามาอาศัย มาซุกใต้ต้นไม้นั้นพอได้คลายร้อน ต้นไม้ก็ไม่เคยปฏิเสธนะเอออีนี้ไม่ดีเว้ยไม่ให้ลมมันแหวกกิ่งออกเนี้ยให้แดดส่องเนี้ยไม่ไม่มีนะ <laughs> ไม่มี เรามาเราก็มาอาศัยเองเราไปเราก็ไปเอง ไปจากเงาไปจากร่มนั้น เห็นไหม ปฏิเสธไม่ได้หรอก นะหลวงตาก็เช่นกันท่านไม่เคยปฏิเสธเลย นะเมื่อก่อนนี่ครูบามาอยู่แรกมีอยู่แค่ ยี่สิบกว่าคนเอง ตอนรู้จักหลวงตาแรกๆเนี่ยมีสิบกว่าคนเอง นะ มาฉันข้าวแรกๆนะโดนหลอกมานะโดนหลอกมาฉันข้าว <laughs> มากับครูจันตะวันตอนนั้น มีสิบกว่าคน เมื่อก่อนเนี่ยทิศเตียงยังบวชอยู่ ทิศเตียง ครูบาก็นั่งต่อจากทิศเตียงกันแหละ เมื่อก่อนเนี่ย พรรษาแรกที่มาจำพรรษาอยู่นี่มีอยู่ หกสิบห้าคนมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ในพรรษาแรกโอ้โหเยอะมากหกสิบห้าคน นะ เยอะมากๆเลย เราไม่เคยเห็นพระเยอะ มองนี่โอ้โหสุดลูกหูลูกตา นะ ไปบิณฑบาตนี่ นะหันกลับไปมองหมู่คณะเดินบิณฑบาตอุ้มบาตรเป็นแถวน้ำตานี่ร่วงเลยนะ ปลื้มใจ ปลื้มใจมีความปลื้มใจ น้ำตานี่ซึมเลยเขาเรียกว่าน้ำตาคอเบ้าด้วยความปลื้มปิติใจ นะหันไปดูหมู่คณะ นะ เพราะอะไรเพราะมันปลื้มในความงอกงาม ของพระศาสนา ว่าเรานี้ไม่เป็นบุคคลสุดท้ายในศาสนานี้ เรายังมีเพื่อน นะ มีพี่มีน้อง นะ ที่ร่วมใน นะเขาเรียกว่าร่วมในศรัทธาเดียวกัน นะในเป้าหมายเดียวกัน นะ พยายาม นะสร้างความงอกงามในพระศาสนานี้ขึ้น หันกลับไปดูเห็นแค่พระบิณฑบาตนั่นแหละคือพระประกาศธรรม ประกาศสัจธรรมของพระพุทธเจ้าแค่บิณฑบาตเท่านั้น นะหันไปเนี่ยโอ้ปลื้มใจมาก น้ำตานี่คอเบ้าไปหมด เนี่ย ไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นส่วนหนึ่ง นะในสิ่งที่ไม่คาดฝันไว้ เห็นไหม เนี่ย พรรษาที่สอง คนก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นเป็นร้อยกว่า เป็นร้อยกว่า เป็นสองร้อยกว่า เป็นสามร้อยกว่า เออ สองร้อยตอนนี้สองร้อยเจ็ดสิบใช่ไหม เนี่ยคอยดูพรรษานี้เถอะ นะมีละสามร้อย ตอนนี้กุฏิพระไม่พอกันอยู่แล้วนะ นะกุฏิพระไม่พอกันอยู่ ทำไม่ทัน นะคงได้นอนศาลาพักศพ นอนศาลาสิ้นลม สมัยก่อนนี่พระนี่จะจำพรรษาในพรรษานี่นอนอยู่ในศาลาสิ้นลมประมาณเกือบยี่สิบกว่ารูป ยี่สิบกว่ารูปนะเพราะไม่มีไม่มีกุฏิให้อยู่ นะ ทำกุฏิไม่ทัน อันนี้ว่าถ้าทำไม่ทันว่าจะยกกระต๊อบมาตั้งกัน นะถ้ากุฏิไม่พอกันอยู่จริงๆครูบาว่าจะสั่งกระต๊อบไม้ไผ่ ในพวกหลังหนึ่งไม่เกินสองหมื่นเนี่ย นะ เป็นกระต๊อบไม้ไผ่มาตั้งให้หมู่คณะได้จำพรรษาได้อยู่อาศัย แต่จะมีปัญหาเรื่องห้องน้ำแค่นั้นเอง เพราะมันไม่พอกันจริงๆนะแม่ชีอย่างเงี้ยโอ้ย นะ เยอะ หนี หนีพระ นะสมัยก่อนเนี่ย นะองค์หลวงปู่ท่านเรียกบวชนะพระ ที่วัดท่านมีมันร้อยเจ็ดสิบกว่ารูป นะท่านเรียกบวชกับท่านเราไม่เราไม่อยากบวชเพราะว่าพระเยอะ ไม่ชอบคนเยอะแล้วก็เห็นใจตนเองว่า ใจมันรู้สึก เหนือเพราะว่าองค์หลวงปู่เป็นคนเรียกบวช นะรู้สึกมีตัวตนขึ้นมาว่าตนนี้สำคัญ นะจำไว้นะว่า ความเป็นตัวตนนี่จะทำให้ตนนี้สำคัญ นะเมื่อรู้สึกว่าตนเองสำคัญเมื่อไหร่นั่นแหละคือตัวตนได้ก่อขึ้น ตัวครูบาเองเนี่ยเห็นตัวนี้ เห็นว่าองค์หลวงปู่นี่เรียกเราบวชรู้สึกว่าตัวเองนี่สำคัญ นะจึงไม่บวชที่นั่น แล้วก็ไม่ชอบพระเยอะด้วย นะ กลับมาเจอเยอะกว่าเดิม <laughs> แถมแม่ชีต่างหาก หนักกว่าเดิมเลย <laughs> นะก็เป็นไปตาม กรรมเป็นไปตามกรรมนะ นะหนีก็หนีไม่พ้นหรอกกรรม วิบาก นะ คิดว่า นะ ถ้าเป็นอย่างนี้ ไปเรื่อยๆนะ คงได้ต่อศาลาอีก <laughs> อาจจะได้ต่อศาลาอีก แม่ชีนี่โค้งกลับมาเป็นตัวยูอีกแล้ว นี่ศาลาร้อยเมตรนะ นี่มันศาลาร้อยเมตรนะ เอ๊ะยังโค้งกลับมาอีก เอ๊ะ มันเยอะ ไปบวชวัดอื่นก็ดีเหมือนกันนะ นะประกาศประกาศ พากันไปบวชวัดอื่นด้วยนะอย่ามาแต่วัดนี้ นะไปอยู่วัดอื่น เอ๊ะมันเยอะเกินไป เอ๊ะ เข้าใจไหม ประประกาศประกาศ ไปวัดที่ท่านทำไว้เรียบร้อยนะ นะไปอยู่นู่นนะ สถานที่สำคัญนะ แต่ครูบาอาจารย์สำคัญกว่า นะจำไว้นะ สถานที่นี้สำคัญ นะ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าสถานที่คือครูบาอาจารย์ สังเกตดูสิว่าวัดไหนที่ไม่มีครูบาอาจารย์วัดนั้นเป็นวัดร้าง และต่อให้ครูบาอาจารย์ท่านสิ้นไปท่านเสียไปล้มหายตายจากไป ก็กลายเป็นวัดร้าง เราก็เห็นมามากมายแล้ว หากท่านไม่มีนอหนอเขาเรียกว่าหนอเนื้อ นะ ยาก อย่างองค์หลวงตาท่านรู้จุดจุดนี้ ท่านรู้ว่า หากวันใดวันหนึ่งเนี่ย ท่านล้มหายตายจากไป หากไม่มีหน่อไม่มีเนื้อ ไม่มีแนวของท่าน บ่อน้ำพระอินทร์ที่สร้างมานี่ก็พังทลายไม่เหลือ ไม่มีใครอยู่ก็กลายเป็นวัดร้าง นะซึ่งเสียเงินไปหลายร้อยล้านในการก่อสร้างมาเนี่ย ใช้งานอยู่แค่ชั่วอายุคนเดียวเนี่ยไม่คุ้ม นะ หลวงตาท่านจึงมี หน่อเนื้อเห็นไหมท่านจึงสร้าง ขึ้นมานะดูว่าองค์ไหนที่ เข้าตากรรมการท่านก็ยกขึ้นมายกขึ้นมานะ จึงมีหน่อมีเนื้อไว้ นะต่อให้หลวงตาล้มหายตายจากไปก็ยังคงเหลืออยู่ พอที่จะประคับประคองกันไปได้ นะ อาจจะทำได้ไม่ดีเท่าหลวงตา นะแต่คงไม่ไม่ปล่อยให้ล้มละลายไปหรอก เห็นไหม อาจจะทำได้ไม่ดีเท่าหลวงตา นะแต่คงไม่ปล่อยให้ล้มละลายไป นะเนี่ย ก็เรียกว่ามีหน่อมีเนื้อมีเชื้อ นะ สิ่งที่สร้างมาก็จะได้ไม่สูญเปล่าไม่เสียเปล่า นะนี่ ระบบนี้ควรมีนะใน ทุกวัดนะนะทุกวัด ที่ครูบาอาจารย์ท่านมีผู้ ควรมีทุกวัดเพราะว่าเราเห็นมาหลายวัดแล้วว่าเมื่อครูบาอาจารย์ไม่อยู่กลายเป็นวัดร้างก็ก็หลายวัดเหมือนกัน นะสถานที่สำคัญแต่ครูบาอาจารย์สำคัญกว่า นะ เพราะอะไรอ่ะ นะ เพราะว่า หากเรามีปัญหาอะไร นะเรามีคนช่วยช่วยแก้ไขได้